มาแวะตับอ๋อจากไว้นะครับ
ฮะ
เราโจดแหวตับอ๋อจากเคยพอตอนนี้เราจะไปอ่าเล่นนั่งแต่กระบี่แต่เจออ๋อจากเคยแต่ว่าบ้านเรามาแวะ
เนี่ยอยู่แบบนี้ก็สบายนะครับ อยู่แบบนี้ก็สบาย เขาอยู่กันแบบพอเพียง อยู่กันแบบอยู่ป่าไทย
เนี่ยหมดแล้ว
อ๋อ
โอ้เราจังนั่งเดียวนั่งเดียวรังมือ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับนี่สวัสดีเป็นไหมวันดีเหรอสวัสดีกันเป็นดูเออดูสวัสดีกันตั้งเว้ยไหนนั่งลงนั่งลงนี่ตับตับลุก
จ้า
นี่ตับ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 
นี่ตับลุก
นี่ลูกเด็กเด็กแดงกันยังนี้
อ่านี่ตับลุก
นี่ไปเลย
ไปไปเออไปกล้วยมั้งปุ่นเลย
ก็ยังไปเลย ไปคุยกันเนอะ
ครับไปกล้วยกัน
อ๋อ
อืม
นี่หมายป้อยเลยนะ
เอออันนี้ไม่ไฟ
ก็อยากหมายป้อยเลยนี่
ไม่ไฟนั่ง
หมายป้อยนั่น
มาไปนั้น
อ๋อ
อืม
อันนี้ก็กล้วยกันนะ
ถึงนี้เป็นไม้อะไรนี่คล้ายเออเอามาเป็นเรือกับ
นี่อะไรนี่
หลากมายาใช่ไหม
ฮะ
อยากมายาแกแค่
อย่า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 แก่เก็ตนะ
เกตเกต
แค่
แก่เก็ตแก่เหมยวันเนี้ยนะ
ในคนได้ตั้งเดียว
อืมดูเด็ก
รู้จักไหม
นี่เด็กๆ
เซ็กๆนู่น
ๆ นี่ลูกตื่นนะครับนี่
ฮะ
นี่ลูกลูกลูกกันล้านกันไหมนี่
กี่คนน่ะ เรื่องแต่เปเลยเรื่องกี่คนน่ะ
ลูกตั้งพี่ แล้วนำไม่โตเออก็นำไม่โตนำไม่โต
นำไปโต๊ก นำไปโต๊กเลยตอนนี้
แต่วันนี้ลูกแกเป้กับพี่น้อง
อ่าอ่าอ่าไอ้ได้กว่าไอ้ได้ไอ้ติงเอออ๋อเยอะกว่าไอ้ติง
ไล่วันแล้วไหม
ผมเนี่ยติง
เออเออ
อ๋อ
รู้ไล่วันไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนเนี้ยติง
บางลุงเคยเล่ลุง
ฮะ
อ๋อ
อ๋ออยู่ปราณนู้น
อันนี้เราตัดไม้ไผ่มาทำ
อ๋ออันนี้หมาก้ายานะเดี๋ยวนี้นะ
ก็ยาข้างนู้น
แล้วตึงตกตกปกติอยู่ตรงน้อยอยู่ไกลมากอยู่ในป่านู่นเลยนะ
ตับ
ครับมีอะไรนะนี่
เป็นเป็นเครื่องยาเครื่องยาแก้เก็ต
เครื่องยาเครื่องยาเนี่ยนั่ง
ไก่
อ๋อ
ต้มก็กินน้ำ
แล้วนี่ใกล้บรือนี่
ไอ้นั่นไก่สิบบาท
อันนี้
ไก่สิบ
นี่ยี่สิบบาท
เออ
อืม
อ๋อ
ไก่
เป็นรากไม้นะ
เป็นอยากใหม่
ไม่เคยเช็ค
ในในในเสือยาคน
ซื้อยาซื้อยาซื้อยาต่อได้นะ
ไปไปไปเอาบีบปลาเบียร์มาที่
เบ เบไปเอาบาเบียนเลย
ไอ้ตาไป ไอ้ตาพ่น
ไม่เคยเช็คยังไม่เคยเช็คไม่ไม่อยู่ไหม
ในไอ้ตาพ่นไปเอาไอ้ตารุ่นก็ได้ไอ้ตารุ่น
ไอ้ไอ้ตาดุนนวลนวลนวลตาดุนไปเอา
อ่าหมายป้อยนี่ก็เย็นบายนะ
อืม
จะกินอะไรแหละไม้กันนี่
อืมไม่ไม่ได้กินดิ
ไม่ไม่ได้กินที่ได้กินข้าวที่มันดังนุ่ย
กินอะไรตอนว่ากินข้าวเหรอ
กินข้าวกินนุ่มมานอนเลยไหม
อ่าตาปืนเป็นกินอะไรแต่ตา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 ว่าเราอยู่แต่ตับแต่หนูมันกินอะไรอะ
ข้าวนี่ติดตามประดิษฐ์ก็มา
กินข้าวกันนะ
ก็มาจะให้
อ๋ออ๋อ
อย่างไงก็กินหัวมันนั่นแหละ
อ๋อเด็กเด็กเด็กกินหัวมันนี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวกุดหัวมันวันนั้นเนี่ยนะ
แต่วันนี้มันมันมามาหัวมันแหละก็กินข้าวไป
อ๋ออ๋อ
อ๋อก็คือว่า นี่นี่ตับอยู่ไกลไหมอะ
ไม่
คนคนเห็นในนั่งเวเรียนก็เวเป็นรอยขั้นเลยเรียนเรียนเพื่อแหลบ
ไม่ไม่แต่แค่ครับ
อ๋อ
ได้ครับ
อ่าตอนนี้
อ่าคนเห็นนั่งเดียวเวกะ
นักท่องเที่ยวแหวนะครับแหวมาจุ่มอ่าเจ้าสาเคยนะครับนี่นะครับเนี่ยเนี่ยบอกพวกเราแหวขนาดไหนนั่งนองเดียวแหวก็คือ
อ่า
มาแหวนะครับมาแหวจุ่มอ่าคณะอสาเคย
อย่างเลยอยู่นี่ครับ
อ๋อ
ประมาณกี่คนได้อะเดี๋ยวอยู่กันนะ
ก็ที่ริบข้างบน
ประมาณสี่สิบนะ แต่แต่ว่าอยู่ในป่าเนี่ยของนู่นเลยนะ
นี่นี่นี่ก็ใกล้ปลือเป็นกองเป็นปลือเป็น
ครับ นี่นี่นี่เป็นกองยี่สิบนี่
ในกองตอนไหนกัน
เนี่ยเนี่ย
ในกองตอนไหน
แต่ว่าเป็นของป
นั่นนะ
ก็คือก็คือโรย
นั้นได้โรยเลยแต่ว่าเอาแต่คนนั้นคนนั้นเนี่ยดีที่
อ๋ออะอันละยี่สิบ
แต่ว่าเอาคนนี้ก็โรยโรยที่
อ่าอันนี้อันนี้ต่างเป็นนี่ร้อยหนึ่งนะ
มัน
ร้อยเบียร์หนึ่ง
อ๋อ
ตาแบบนี้
ตึงตึงตอมเอ่อตอมนี่เราใช้ไรมั้งใช้ไม่ต้องใช้ไร
ไม่ไม่ต้องใช้กินแต่กินแต่น้ำ
อืมนี่ไปคุดมากับรัวเป็นปลือคุด
ไม่ไปควัน
ไปกวนนี่นะ
ควันมา
ควันไม่
แต่ว่า
บ้า
ยาแกเก็ตแกเหมยนะนี่นะ
เอออยากแค่เก็บลัง
แต่ว่าคนนี้คนนี้กินเหล้าก็กินเหล้าแต่กินไม่
อ่า
อ๋อบูดองเหล้าก็ได้
กินเหล้าก็กินน้ำได้นะ
อ๋อ แต่ว่าแกแค่ได้
เกตอะไรแต่ก็ยงก็ดงยาเป็นกำนังกำนังเกเกต
แกแกแค่ได้นะ
เออแกแค่ได้เจ็บปวด
ก็เรียกว่ารักอะไรก็อยากรักอะไรตอนนี้
คุยหมดกัน
ตอนนี้ก็
ตอนหมดกันตอนคุยหมดกันมันไม่คุย
อยู่ในบ้านนู่นเลยนะตอนนี้นะ
ตอนไหนก่อนนะ
ไม่รู้
ตอน
ไม่ไม่รู้จัก
อะไรก็
คุยหมดกันคุย
กรวยหมูรัง
กลัวหมดรัง
มันมัน
อ๋อตอนกลัวหมดรัง
เออเอาเอาหยิบหยิบไอ้พวกรอยนี่
ได้จ้ะเอา
หยิบไปที่ไม่รวนนะหยิบไม่ตกเหมือนกันเป็นเลยนะ
เมื่อ
เดี๋ยวมาเลย มันต้องผสมไหมหรือว่าเกลือมยาเดียวเองเดียวกันไหมนี่
ที่ยังมาได้นี่ไปจบไอ้เล็กนี้เลย
นี่อันไหนได้หลาน
ไอ้เล็กพวกไอ้เล็ก
ไอ้เล็ก ไอ้เล็กมาก้อย
อ๋อ
อะไรวะ
แล้วตึงตะวายเครื่องยานูอย่างไม้อะ
อย่าเลย
ไอแต่ว่าต้มแล้ววะไอไอนูแกงกันมีไหมไอ้นี่เออ
นี่นี่นี่อย่าลงมาเขานี้
อ่า
อ๋อไอ้นี่เลยนะ
ไอ้นี่เนี่ยกล้องจบ
อ๋อ
แต่ว่ามันไม่มาคนเธอหมดเลย
เออ อ่า
ก็ก็ไอ้นี่อย่างนั้นนี่
ครับครับเออเอออันนี้ผมเอานะกันนั้นนะ
เอาได้ได้ได้ ครับ
ให้เป็นเปล่าอะไรล่ะ
เนี่ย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 พอต้มเลยอะแกงเป๊กในกูเลย
นี่
อ่า
พูดได้พูด
อ่า ครับครับ
นี่ยังเท่านี้เหรอ
อย่างเต่าอันเนี้ยเอาเอาไปละ
อ๋อ
ซื้อไปเรื่อยอันนี้สัก
อันนี้กี่บาทอันนี้
เนี่ยครับพี่น้องครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวเอาข้องมาแจกนะครับนักท่องเที่ยวเอาข้องมาแจก แต่เราเนี่ยมาพบโดยบังเอิญนะครับ ก็เลยไม่ได้ซื้ออะไรมาฝาก
ไม่อันตรายร้อยนะไม่
เนี่ยนักท่องเที่ยวมาไล่คนไล่กันรถ
เนี่ยตึงอ่า
แล้วก็เอาข้องมาแจก
อะไรเขาเล็กหมายป้อยได้ถือว่ามัน
อ่า
ผมจำเดี๋ยวแต่เลยเองนะเด็กนี่ก็อยากเล็กหมายป้อย
อ่า
มันมันอยู่ที่ตอนไฟไหมหรือว่า
ไม่มันเป็นตอนหลักมาเป็นห้อง
มามันอยู่ มันมัน
แต่ก็อยากเล็กหมายป้อย
เออ
ใบมันเหมือนแบบใบอยากได้
ไป
ไฟมันใบไฟนะ
แล้วนี่ไอ้นี่กระต้มนะต้มนะ
เออนี่ก็พ้นก็ไปนี่
อ๋อ
อ๋อนี่หนึ่งตุ้มนี่รอยเลยนึงเหรออ่าหนึ่งรอยต้มต้มในหม้อหนึ่งในนะขนาดนะ
อ่า
เออได้ผมได้ผมอย่างเคยเลยที่ว่านี่พอกินเร็วพอกินบรรจาอะไรกันที่ถุง
เราอยากกินอะไรเตะเอาแต่แต่น้ำมันตก
อ๋อ
อาแต่น้ำโคน
ครับครับ
อ่า
เข้าใจไหม
เข้าใจเลยอะ
ต้องกินกินกินความ
ก้มมาก้มมาไม่ก้ม
อ่า อ่า
ไม่ก้มนะอ่าเอาน้องนุ่นเอ่อไอ้เต้าเต้าไอ้เต้าไอ้เต้า
โดนโดนตาโดนตาโดนเอาตื้อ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 
ไอ้เต้าโดนตื้อไป
อ่า เนี่ยครับ นี่คือนักน้องนักท่องเที่ยวมา
นี่หมายไปร้อยไม่รู้ก็อยากหมายไปร้อยนะนำ
ฮะ
หมายไปร้อยก็อยากปะนี่
ไม่ไปนั้นไม่ไป
นี่มาเพื่อได้นี่
หมายไปร้อยมันไม่ใกล้ไม่ร้อยมันบายหมายไปนี่เย็นนะ
อืม
ไม่ไป
วัดซื้อดีนะ
ครับ
โอ้ไม่ไปบ้าเลย
เออมันไป
หมายไปป่า
อันนี้โยเตตับนี่นอนปันนี้ไหม
ไม่
เออตอนนี้
อ่าหรือว่ายกปืนกันนะคิด
ไม่ดอกไอ้นู่นก็ยกเป็นเป็น
ไหม
ไอ้นู้นยกเป็นบาน
บาทเร็ว
ครับ
ไอ้นู้นแต่กูอยู่
แต่กูอยู่นู่นอยู่นั่นเอง
อ๋อ ครับ
อ๋อ
เอออยู่ในนู้นอันนี้ยังคนอยู่ที่ทับ
อ๋อ ครับ
เดินก็ไปไกลเลยนะ
นั่นเด็กไหมเขาขี่รถตะบะนั่นเข้าได้
บอย กูมาหูเจ้าดิ เนี่ยกูมา
รถก้าวได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไอ้โย
เออรถเข้าได้รถตะบะ
ได้ก็ได้แต่รถกระบะก็ได้
แต่ว่าพวกเราไม่สร้างรถเลยนะ
เออพวกเราไม่ได้สร้างรถ
กูไม่ใช่รถกูไม่ใช่รถ
เราอยู่เราอยู่บ่ายๆอยู่ไงนะไม่ได้เจอได้ไหมเด็กๆเลยแหละตึงแต่ว่า
เออบอดี้ปอบโดยบังเอิญไม่ได้
มามาตานี่ตึงแต่ว่าให้เด็กๆไปเจอได้ไหม
เตือนได้กูก็เตือน
ร้านกาอยู่ไหนอะลูก
ตายกได้
เนี่ยเนี่ยมาแจก
ก็อยากปลื้มไม่รู้นี่ใจอยาก
ลกนั้น
อันนู้นร้านกาอยู่ตรงไหนลูก
ตายกมันก็เตือน
อันเนี้ยจีและลูกเพชร
อืม
โอ้ก็เตือนกินเองเลย
มีแบงค์รอยไหมนะ
ยังยังยัง
เออแบงค์รอยแจกนะ
เออเปียให้ตังค์
เออเอาเอาเอา
กี่คนอันนี้ลูกลูกเกกับเก่งเด็กโต
เอาไอ้มา เอาไอ้มาตีคนว่านะ
ไอ้ดีใจกายาก่อนนะกายาก่อนก่อนใช่ไหมครับ
เออ
มันไม่ได้ใกล้ได้เลยมั้ง
ไม่ยายาลักไม้รากไม้ไม่รู้รากอะไรแต่เขาถึงจะรู้ว่ายานี้
ไอ้เออมันไม่เลย ซึ่งปกติใกล้ได้กันอะ
เอาไป กินไปต้มกินแล้วจะหายปวดท้องหายอะไรเงี้ย
นี่มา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 จากไหนนี่
จากกันใหญ่ครับ
มามาจากกรุงเทพ
เอาแวะมาก็เห็นโอ้นู่น
อ๋อ
ครับบอกตุ๊ดอยู่ตับกับพี่น้องไม่ไม่ได้เอามา
อ๋อ
อ๋อบอกตุ๊ดอยู่ครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ที่ที่ว่าเขาไว้ไอ้เป้าแล้วยิงจัดนะนะครับอยู่อยู่อยู่ตับไม่ได้เอามา
ครับ
ตับนี่คือตีปากของเขา
ได้ได้เลย
ก็เรียกตับ
ตั้งได้
กี่คนลูกทั้งหมดนี่กี่คนเด็กๆครับเรา
ได้ได้คุณไหน ได้กับน้องเดียว
โอ้ย
อ่าไหนนั่งเด็กก็ก็ก็ยกรถไหนก็ก็ได้หลุมไหนนั่งอิด
ฮะ โอ้ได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 ้
สวัสดี
เดี๋ยวน้องน้องชื่อก่อนฮะ
ยืนยืน
ทั้งหมดนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็อีกหน่อย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็แต่หลุมไหนนั่งเดี๋ยว
ก่อนแป๊บเดียว ครับชื่อฮะเอามาอุ้นครับ
ลอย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 
ครับ
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับมาจากไหนกันนี่ครับ จากกรุงเทพครับ คนกรุงเทพอ๋อสวัสดีครับขอบคุณมากมาก
มาไล่กันลูก
ขอบคุณครับมาจากกรุงเทพเนาะ
เออไล่กันลูกปาก
มาเที่ยวที่ไหน
ไล่ไล่กันเป็นทริปกันเนาะ
มาเที่ยวหาดใหญ่ครับ
มาหาดใหญ่เนาะ
แต่เดี๋ยวให้ถึงสิบคันนี่ผ่านน้ำมาลุยเม็ดหนุ่ม
โอ้ครับครับ
น้ำมาม่าปลาปอง
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เฮ้ย
ผมก็มาจากงานผ้าป่างานวัดแล้วก็เลย
ผ่านมา
มามาแวะไม่ค่อยได้มาเจอเขาเป็นเผ่าหนึ่งของคนใต้ครับ
เออเออเออ
ครับผมครับขอบคุณครับผมครับ
อืมนั่งแล้ว
ต้องขอบคุณ เด็กที่บอกนะตอนตอนเรายกไปแจ้งเดี๋ยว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 นับก่อนสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เอาไหนนั่งเจ๊เก่งตีคนว่ามึง
อ่า
เก้านับก่อนสิบ
เออเออ
อืม
เอาไปก่อน
อันนี้เอาเอาอันนี้เพิ่งเห็นตัวจริงใช่ไหม
ก็เราต้องเลย
เออเออเออเนี่ยตัวจริง
อ๋อ
ตัวจริงเรื่องจริง
อ๋อ
เละ
ลองดู
เละเละด่างน้อยอะ
โอ้แล้วก็เปิดในข้าวนะวะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เดี๋ยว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 ข้าวก่อนก่อนเดี๋ยวผมขึ้นก่อนให้ฟังเบียร์แล้วเดี๋ยวเอาเอามาอันตาได้แล้วปันตาได้แล้วเออเต้า
ไอ้เต้าเลย
ปัดได้แล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวกูหาก่อนนะก็แรงกูเป็นแล้ว
ไอ้เล่นกูเล่นกูเล่นกู
ไม่ใจเราแรงยาบแล้วเรา
เป็นป่าซ่าปืนเมือง
เราแรงแบบนี้นะไม่ใช่คือ
อ่า เป็นป่าซ่าปืนเมืองของชาวเผ่าสาไกนะครับเขาจะพูดมึงพูดกู
อยู่เรา
พูดไอ้เต้า ไอ้เต้านี่คำว่าไอ้เต้านี่คืออะไร
กูมานี่ ก็เรียกว่าโบมานี่ของเรา
บูมานินะ
โบมานี่
อ๋อ
นี่นี่นี่เอาได้แล้วนับเลยไอ้เต้า
อยู่ป่า
ฮะไอ้เต้านี่
ไม่ย้ายแล้ว
อ่ะ
ว่า
อ่ากรอบนะที่บอกนะ อ่าโอเค อันนี้ตื้อไว้เอามามามาเดี๋ยวอ่าไอ้เต้าอีแจกไอ้กับ
เออ
พอได้ถือนุ่มเดี๋ยวที่อยู่ เอามาลูกๆเด็กๆเอามากี่คน
เอาเอาลูกๆไอ้เต้า
มามาที่คน
ไอ้ตาม
ลูกๆไอ้
ที่คน
มาลูก
เต้ามามาตีคนนะ
เออ
เออหน้าเดียว
มาเลยคนลอยคนลอย
หน้าเดียวแจกเบียร์นะ
ไอ้น้อง
มาลงมา
นะ
เรียกเรียกมาเลยเรียกมา
ไม่รู้เจอปลื้มมั้งเราต้องคน
เออ
มามามา
ฮะ
มา
เอาเอามาเลยมาเลยมาเลย
ในคนไหนน้องนู่นหน้า
ในนู่นหน้านู่นหน้า
น้องนู่นหน้ามาที่ลุงเด็กมาที่หน้าลูก
อ่านู่นหน้าไปรับนู่นหน้า
อ่านู่นนะนี่คนนี้นู่นนะ
ยิ่งเลยนี้ กี่ปีแล้วลูกไม่ก็รู้ไหมได้ได้ลุงทำแล้วที่
มามามาช่วยช่วย
ไม่ไม่ไม่ตรงไม่ตรงไม่ตรง
ไม่ตองไม่ตองไม่ตอง
เดี๋ยวคลาดไรอะลูก
เออแต่อย่างแต่
อืม
แต่อย่างโอนอยู่คนหนึ่งเลยนะ
ได้เจอปื้อแล้วเจอปื้อแล้ว
น่าจะ สองสามเดือน
อ๋ออ๋อตัวตัวตัวน้องเดียวยัง
อะตุ๊กแกมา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 
ตัวน้องตัวน้อง
ยังอ่อนยังอ่อนคนยังอ่อนเลยคนนี้อายุยังน้อย
เออตัวตัวตัวนู้นไอ้กี่กี่เดือนแล้วไอ้อันนี้คนหนึ่ง
เดี๋ยวเจออะไรนี่ โบยโบยโบยเอาโบยโบย
ชื่อโปยเอาให้ที่
โบย
เดี๋ยวรอยบาท
โบยโบยโบย
โบย
ถึงจะได้แล้ว
เอา
ฮะ
อะมก
เอาเอา
ติดติดกันเว้ย
เออตัวนี้ไอ้ไก่ดำเอาเอา
หมอ
ได้เคยเคย
เอาเอา บุงดำปี
น้องไรก่อน
อืม
เดี๋ยวได้ลูก
เอาไปเอามามามา
เกมเกมไปเกม
ไปเลยบอก
อ่า
เออแล้วไม่ดีว่าแต่ตั้งชื่ออังกฤษ
เออ
น้องน้องไรก่อน
อ่าเลื่อนหนึ่งแล้ว
เอามาเลยมาเลยมาเลย
มามามาลูกมา
กล่องน้องเลื่อนแล้วกล่องน้องเลื่อนแล้ว เอามา
เก็บเก็บเก็บให้น้องกันลูก
ไอ้ก็เปิดเดือนนุ่มปลาป๋องน้ำ
อันนี้เด็กๆอืม
นี่นี่น้องไรบอกได้อันตัวลุงกันได้อันตัวนากันเจอได้เจอเจอได้ลูกต่อยน้องต่อยมา
เออ
เข้าเข้าเข้ามา
มา
เอาเอามามามาลูกมา
ต่อยต่อยต่อยตัวไหน
น้องน้องมาแล้ว
เอาต่อยมาแล้ว มามาอันนี้กินมาอีกแล้ว
อ่าเจอได้ลูกเจอได้น้อง
อ่าอ่า
อ๋อเจอมันบ้านเรานะ
มันก็ไม่ได้ต้นในวัดดีเทียนะมามา
อ่า ไม่ไม่ไม่
ไม่ปลื้มหรอกไม่ปลื้มมา
มาเอาเอา
อ่านี่
มามา
มาลูกครับเอามามาเออแจกทีเดียวแจก
อ่าอันนี้เจอได้ลูก
น้องเกวน
น้องคุย
อ๋อเจอภาษาอังกฤษแล้วเนอะ
แปลแปลว่าปลื้มอันนี้
มามามาโอ้
อ้าวนี่ใหญ่ขึ้นมาแล้ว
คนละ
น้องไรคนนี้
อ้าวอีกคนหนึ่ง
เดี๋ยว
นี่เจอได้
ลูกลูกเต้นเป้
เออจุ่มจุ่มจุ่ม
ลูกแกเป้กับพี่น้องกับต่างเม็ดเลย
อ๋อนี่ถังเม็ดลูก
นี่เราไม่รู้ทำได้ไหมเหมือนแก
เราทำไม่รอดแล้ว
ที่เรียกลูกบังก็ไม่ได้ไม่ใช่บังนะ
อืม
ไม่ใช่บ้าง
ไม่ไม่
เออมามาลูกมา
ก็เรียกว่าอะไรนะในใจก็ว่า
ลูกแกหนังที่
เอา
อะไรนี่นี่แล้วไม่รู้มานี่เอาที่มันมานี่
เออมันนี่
เอาเจอได้ลูกเจอได้ช่วยมาลงมาช่วยอ่านี่เจอได้
รับเลยรับเลยเดี๋ยวรับรับเลย
ได้รับแล้วนี่ได้ไปแล้วร้อยนึง
น้องช่วย
อ้าวเอา
นั่นไม่
ในคนไหนไม่ได้ตีมามาเร็วเร็วเร็ว
เอา
เออครับอ่านี่วัด
มอน
อ่ายกมือไหว้เป็นแล้ว
ดีเป็น อ่าไว้เป็นแล้ว
เอาเจอเลยมา
เอามาเลยมาเลยนี่นี่นู้นู้นู้คนนู้มานู้ตัวเย็นนู้ไม่ไม่ไม่ใหญ่มาที่ใหญ่ตัวเย็นนั้นได้แล้วมั้ย
มาเลยมาเลยในใครไม่ได้ที่ ไปไป
อ่า
มาลูกมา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 
โอ้ตัวนี้เพิ่งเกิด
อ่า
อ่าจับจับ
โกมิน
อ่ารับเลย
มาหลับเบียร์ไม่เป็นที่อะรับรับรับ
อ่าดับเบียไม่เป็นที่อ๋อ
เอารับให้น้องที่เออ
อา
จับ่เบียร์ได้แล้วในในมาเลยมา
อืม
ในไก่อย่างเลย
เอาอ่าตัวเอียดอ่าตัวเอียดดูดูดู
เอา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 ตัวเย็ดตัวเย็ดตัวเย็ด
มะนาว
ตัวเอียดนี่
อะไรก็
ตัวเย็ด
เออมะนาว
โมเนา
มันเน่ามัน
เออมะนาว
โอ้
มันเน่า
เจ้านาว
งอนาว
เออ
เอาเจอได้ละลูกบอกมันได้ไหม
อะ
หมดเลยไหมจ้าเด็ก
หมดแล้วหมดแล้วไหมเด็กๆอ่าอย่างผู้ใหญ่
อ่า ยังยัง
เราคุณให้
อ่าแต่ในตึงนี่ไอ้ตาเจ็บเพื่อคนนี้
จ้าอะไรลุงจ้า
ลุงจ้า
ลุงจ้า
ๆลุงจ้า
ยิงเลย
มา
มาจ้า
ใช่ใช่แล้ว
ได้
ลุง
ลุงจ้า
จ้าจ้าหน่อย
จ้า
ลุงจ้าลุงจ้า
เออ
ลุงจ้านะ
นี่ใจยิงจนยิงใจ
กูยิ่งอันนี้
เออนู่น
เออจน
ลุงจ้า
ล้วนยิง
เออกูยิ่ง
อืม
อะไรล้วนยิงเจ็บเพื่อ
กูยิง
กิน
อ๋อ
กินนะไปเอาเอาค่ะ
เอา
นี่นี่นี่ลุงจ้าเหรอ
มันดี
เออนั่นลุงจ้า
อ่าลุงจ้าเอา
อ่าครับครับครับตึงไกลแล้ว
อืม ตรงนู้นอย่างเลยอย่างเลย
เจ็บเพื่อเนาะ
ซึ่ง ไอ้ตึงก็ไม่ได้ที่มั้ง
ไหน
ไอ้เต้า
นั่นลูกให้
ก็ไม่ได้ที่เหมาตา
กดกดได้แล้วอะ
มาเอามาเอาลูกมามาเอานั่นได้ได้แต่ลูกใช่ไหมมาเอาแม่มาเอา
นี่เต้น
เออแม่แม่แม่เหมามา
เออ
แม่เหมา
นั่นพ่อ
อ่าโน่นโน่นโน่นนั่ง
เดี๋ยวป้อน
เออเจือปนนี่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 
ดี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 ตานี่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 ไปครับไปรับไปรับไปรับเจอเจอ
ตาตานี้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 นี่นี่ ตานี้มา
อ่าถูกไหมถูกนะ
อ่า
โอ้ไปแล้ว
อ่า
หมดแล้วใช่ไหม
นี่
อืม
ตอนไหนร้อยคนนี้ตอนตัวไอ้ใบร้อยนี่
ไอ้ไม่เป็นใบ
ไอ้นี่ต้นไอ้นั่นไปกู
ไม่รู้ใบอะไรหรอก
กล้วยไรลาวันนี้นี่กล้วยก็มา
พอเขาก็ยืนแบบ
ก็มาจี้ก็มาเพื่อไปเลย
อืมเป็นเป็นตอนอะไรไม่รู้
หลากไม้หลากไม้เธอไปควักมาหน้ามั้ง
ตอนนั้น ไอ้นี่ตอนนี้
อ่า
หลากไม้มันหมักได้
อืมเรายาต้องมุ่นกล้วยไปแล้วแล้วก็
อืม
หลากไม้แกแกนี่นั่งเดียวเจอแล้ว
ได้มาพบเพื่อนมนุษย์ที่ว่าเราอยู่รวมโลกกัน เป็นเผ่าหนึ่งของชาวใต้นะครับเรียกกันว่ามณิหรือว่าจะเคยใช่ไหม
ตอนนั้น
มันนี่แหละมันนี่
นะที่เจ้าป่า
มันนี่จะป๋าเนี่ยมันนี่
อืม
ครับเจ้าป่าอยู่ตะตูนเรานี่นะ
อืมมันเราอยู่ตรงว่านี่ตาตูนนั่นนี่
อืมอยู่ตรงว่านี่นะครับ
อ่า
อ่า
เราก็ปัดเราก็อยู่ตรงว่าเลยครับ
ก็ นับตื้อราดหน้านับตื้ออะไร
อยู่ตรงว่า
ก็ไปวัดไหว้ปลาไหม
มา
ไม่นะ
ไม่
เมื่อเรามา
เราอยู่บ่ายๆตรงนี้นะ
อ่า
คือว่าทำมาหากินไปเรื่อยๆ
อ่า
มาก็ยากนะ
มาก้ายา
เออ
ถึงคนที่อยู่ที่ตับก็ยังอยู่
คนเจ็บตับนี่ยัง
ทำไมไรกันที่ตับก็ทำไมไร
ไม่มันดังกว่า
เรากว่า
ดังดังดังบ้าน
กว่าบาน
กว่าบ้านกัน
อาจจะเป็นมดไม่ได้
กว้าวตับก็คือกว้าวบาน
เออกว่าทับ
ครับ
กว่าบานกว่าตับมัน
อืม
บางคน
คนก็มันมา
มันนี่คนการนี้แต่กูอยู่อย่างก็ตัดยางกัน
โอ้
เอากันนี่
มันจะอยู่ในปากแกจริงๆ
ไม่เอาไม่
แก่บ้านเลย
ไม่จะอยู่ในป่าแกนู้นนะ
เออมันจะอยู่ในปากแค่นู้น
มันเนี่ยมันจะอยู่ในปากแก
ยังยังมายังมีไหมคนที่อยู่ป่าแก
ยัง
ไม่
ไม่ได้
ไม่เลยก็ออกบ้านหมด
ก็อยู่ออกปัดหมด
ออกมาอยู่บ้านกันเถอะมา
บที่ปันลุงก็ก็หมดบ่รอวันนี้เดี๋ยวอยู่ปันลุงก็เลยก็ใหญ่อยู่ที่บ้าน
เอาแต่แรกอยู่ปัดลุงกัน
อ่า
แล้วมีโทรศัพท์กันไหมนี่ช่วงนี้
นี่ตัวรับตัวรับนี่นี่
เรา
ไม่ไม่มีตัวรับที่ใช่ไหม
ยัง
ใช่แล้วใช่แล้วจังหวะ
จะ
อันนั้น
เพราะบางคนก็มีปะนั้นเนอะ
เอออ่าอ่าบางคนก็มีนะ
ก็ไหวกู
เป็นกูยังไหม
กองกูมาไม่
ต้องเรามามา
อ๋อ
กองกองลูกเคยกูไม่ยัง
อ๋อ
อ๋อลูกเคยก็ยัง
เออกองนู่นกองไอ้พ่ออยู่นู่นกองไปเชียบอยู่มันมา
อืม
อ๋อ
เอาที่นี่
นี่ตานับลูกนับโตกมากี่คน
ไม่ใช่น้ำตู้
นับคุณนั่นแหละลูกเราจะนับไม่ทุกตัวตัวเราได้เนี่ยกองเราพี่
นับไม่ตก
ผมก็แกพี่
แล้ว
ลูกเราพี่ล่ะ
แล้วยิ่งกี่คนใจกี่คนนะ
ใจมั่งยิ่งมั่ง
อ๋อใจมั่งยิงมั่ง
จากคนจากคน
คือแค่นับว่าลูกแกพี่แต่ไม่รู้ว่า
เออ
ตาเตลูกนี่หมา
กี่คน
เราแต่ลูก
ลูกเก่าไปแล้ว
เออลูกเรา
เออ
มัน
พี่ไม่มีแค่ลูกเองพี่
ลูกเองพี่ลูกเองพี่
ไม่มีญาติไอ้นี่มีดูญาติอยู่ข้างมานั่ง
อ๋อ
โบราณไม่ใช่ญาติอยู่นู่นโบราณพี่
อ๋อล้านอยู่ข้างหมานั่ง
เอออยู่มานั่ง
เราต้องมันไปเลยมา
ที่
ไปเลยมาแต่ต้อง
ไอ้ต้องไม่เลยไปตี
ตีเปรตต้องนำตกเปรตต้อง
เอาเราไปเลย
อ๋อแล้วแล้วว่าอ๋อเล่นเล่นนั่งอันนี้เล่นที่น้อยในสามานนี่
เราตาไปแต่ว่า
เอ็นทั้งเนี่ยนะ
นั่นแต่ว่าเขาเปิดนะ
นั่งตัวทัด ตัวเปิด
อ๋อ
ก็บอกว่าไม่ใช่เดียวว่ายืดกว่าออก
เราก็หัวเนี่ย
เออมัน
กล้องเรายังตีเพลงเรามีเพลงตายุนั่นนะเราฟังลำโพงเออ
เพลงตะโย
อ่า
ตึงหัวอะไรนั่น
อ๋อ
อ๋อแต่ยังเพลงตะโย
เออ
อ๋อ
ยินเขาว่าไอ้นี่
นั่นเหตุความ
เออเออ
นี่
ว่า
เก
กว่าเล็ก
ไอ้เนี้ย
เกเปิ้ลใต้หนุ่มเจอเก
ไม่เล็กคนไอ้
เนี่ย
เปิ้ลใต้อันวันนี้
นี่ได้
เนี่ยเนี่ย
ไม่เรื่อง
เออ
เดี๋ยวก็ว่าเดี๋ยวก็
ผู้กว้างแต่รูปปากแล้วก็กว้างก็แต่ว่า
ว่างๆมานอนในตับได้ไหม
อุ้ยมาแล้วก็นอน
ไปลาวอะมาเที่ยวมานอนได้ไหมในตับ
นอน
ผมแม่นอนไปลาว
เด็ก
คนฮะ
นอนได้มาครับนอนได้
เด็กพลือนอนไม่ได้อะนอนเนี่ยนอนมันกับผมรู้นอนกันนั่นแหละแล้วนี่ถ้าคนตกตับพลือเหลาเวลาอยู่ในตับเปียกไหม
ไม่
ไม่เรียก
ไม่
ไม่เปียก
เปียคือกับจากเล็กกับเปียก
ก็ทำจากนี่
นี่กันเล็ก
อ๋อ
โบบานนี่ก็มาครับ
อ๋อ เดี๋ยวตายังเวลาคอยขึ้นไปติตับนะไปเที่ยวได้นะ
โบตาไป ไม่เปียเลย
ไปเที่ยวได้นะ
เออได้แต่ว่า
ไปเที่ยวได้แต่อย่านอนนะ
เออ
ไม่นอน
มาอย่างโน้นเลยจะตับแบบโน้นหลายคนถึงโน้นไม่ได้แต่นี่ชาลาโน้นได้
อ๋อ อ๋อ
เอาแต่ยังกล้าล่านอนได้
ซาลามี่ตรงนั้น
สลายยัง ส
อ๋อ
ตรงนั้นตรงนั้นซาลามี่
ลามี
อ๋อ เออเราไปนอนกล้าล่าเราไปตำตับบอกก็ได้
ไม่ไม่ต้องจับนี่ไปไปนอนในศาลาไม่ต้องจับตับ
อืม ไม่จะรู้ช่วยตำตับให้เรากันเลยเราไปเที่ยวแล้วคือยังชัดปลาเลยไหมที่ได้กินได้อ่านี่มากมาก
กันแหละ โอ้มามาตัดปลาย่างอะนี่แต่ว่าย่างไม่
ไม่มากเลย
เออไม่ว่า
ตาเดลี่ก็ไม่พูด
เอาเอาลิงกับคุณแล้วถ้าเราได้ชัดปลาเราทำธุรกิจเนี่ยเราปิ้งกินว่าเรา
ป้าไปใส่บอก
ใช่บอก
เออใส่บอก
บอกไผ่เป้ยปะเนี่ย
เออบอกไม่ค่อยกัน
อืม เราไม่จะกินเวลากินกิน
หืม
เจอกินมูกว่านั้นเลยโอ้
อ๋อกินมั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 นเราเนี่ยนะ
เออเออกินมันมันเดินกินเลย
อ่า เวลาได้เบียร์อะไรก็จะกินมูแต่กินแต่เจอกินมู
อ๋อ อ๋อ
กับข้าว
โบโบเดียครับรถนั้นโบเดียใกล้ใกล้
อ๋อแต่ก็แต่ใกล้
มู
อ๋อนี่พระว่าได้เบียร์ก็เจอกันนะ
นี่นี่หน่อยนี่
เจอไป
โอ้ตัวดมไม้แต่ว่าถ้าเป็นทางเดิมแต่แรกก็ว่ากินเนี่ยนะแต่อยู่ป่ามันต้องทำลายบุกรุกหมากนะ
อ่า มันมันอันนี้แหละไอ้หลังการก็ฮักกินมันนะ
อ๋อนี่นี่จำได้ไหมว่ากี่ปีแล้วอายุนี่รู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้จัก
ไม่รู้นะ
ไม่รู้กี่ปีแล้วปีนี้แหละเออไม่รู้
อะปีเหลืออะไรอยู่นะอ๋อ
เราไม่ได้รู้จัก
เออไม่ปลื้มไม่ปลื้ม
ใจรู้ว่าพี่
เราไม่รู้กี่ปีรู้กี่ปี
ไม่ปลื้มเราอยู่บ่ายๆเราจะกี่ปีถึงเวลาก็เรานะ
อืม
อยู่บ่ายๆดีแล้วเหมือนกันพี่น้องเลยเราไม่รู้จักกันกี่ปีกี่วัน
เราตาเตตาเตอันนี่เราว่าไม่รู้กี่ปี
นั่นเกว้นไหนเลย
ไม่รู้ตอนนี้
เกว้นไหนเลย
อันก็อยากได้อะที่เวทอยู่
ลูกเขา
รู้ครับ
อยู่ครับเดินเดินใต้ใต้ใต้
นี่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 
ความเชื่อนี่เกินเรือครับรู้ครับนี่
ดุนใต้ไปเลย
ครับ เขาขอใต้เลยนะ
ครับก็เว้นใจไอ้ลูกครับ
ตกแว่นในการช่วย
ไม่รู้รู้
ขอให้ช่วยช่วยไปนะเนอะ
เอ อ
ขอให้ช่วยช่วยมันเราช่วยต้องประดับไปนะเนอะ
นี่กับน้องนำตุ้งก็เป็นญาติกันไหมเนี่ย
น่าว่าหนูเปล่า
ใช่
เนี่ยนะครับ
นั่นนั่นนั่นเราหนูก็ได้หรอถูกเป็น
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ของคนให้
อืม
ของคนนาย
ของคนให้คนให้คน
แล้วคนให้เราเต้นเราจู้กับคนเดี๋ยว
เออเราก็คน
ไปนั่งเหลิมเล่นขึ้นแล้ว
นี่ไงนี่เข้าใจแล้วพี่น้องเขาไม่รู้ว่าเขากี่ปีเขาไม่รู้ว่าเขากี่ปีแล้ว
นั่นนะ แล้วลูกก็
แล้วก็โยบายเลยเราวันต้องรู้ทุกเดือนเพราะป้อนรถมังกาควายบางคุยตายเลยแหละเนี่ยถ้านักหน้าแรงก็มาโยก็บดรู้กันรู้จูงกันนะ
อืม
เออ
เออเราใจดื้อเล่น
เออ
จูงกันแต่ว่า ก็ว่าทุกลารู้จริงไหม
โอ้ยัง
ยัง
โอ้บงล่ะ
บอกเล่าเลยนะ
ผมลา
เออบงล่ะยัง
ได้เลย กลัวกลัวเออ
เห็นว่าทุกลารู้กลัวเออกลาด
กาดยังครบ
ก็ปือไม่ได้
ครบ
แล้วมียามั้งไหม
มีมี
มียา มียาอยากกล้าไหม
ไม่เลย
ไม่มีนะ
เออบงล่ะมันจะมีอย่างที่ปัก
ตาอูบอกลาครบแล้วว่าไม่ยาเออ
เต้า
ฮะ
เออไม่ได้เลย
หรือว่ายาไม่ตัน
อ่ายัง
อาไม่ตัน ถ้าบอกลาครบก็ไม่ตันแต่ถ้าตายก็ทำหรือก็เป้าก็ก็ฟังหรือ
ไม่คว้าง
ไม่ควังไรไม่ไม่ไม่เป้าไร
ถุมถุม
ไม่พอคว้าง
ถุมเลยถุมเลยไปวายกันเลยตัวพี่โมเนียน
เออไม่ยุ่งยากมันพวกเรา
อืม
พวกเราเปลืองหัว
ที่กัดพี่มาหนังตั้มเลย
มาที่
เอามาพี่
เออ
มาพี่
มาพี่กลาดมาพี่กลาดอะไรเออกลาดตัวเล็กๆน้องๆตัวเล็กๆไอ้เต้าเลยไอ้เต้าปีได้สนใจตัวตอนไหน
ตามไปนะตามไป
เต้าเป็นนะเราไปคนหลาเต้านะ
โอ้พี่อุ้มอุ้มอุ้มมันมัน
นะก่อยตากันแล้วนะ วันดีวันดีวันดี
ดีครับดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันดี วันนี้ไปเล่นเล่นหน้าเองหลาน
เออไปเล่นได้จะดีไปได้ยินตัวนี้
อ่า อยู่บายบายนะ
เออไปไว้
เดี๋ยวนะเวลาเด้งเล่นแก่ๆก่อนไปห้านะ
เออ
ก่อน